สวัสดีครับ ผมดีเจเพชรจ้านะครับ ก็ จากข่าวในวันนี้นะครับที่ เป็นกระแสมากเลยนะครับ มีคนโทรเข้ามาหาผมเยอะมากสายเยอะจริงๆนะครับ ในกรณีที่บอกว่าทาง ดี เอส ไอ นะครับ ออกหมายเรียกนะครับ ให้ไปเป็นพยานนะครับ ใน เรื่องของ Forex D ทรีดี นะครับ ก็ตัวผมเนี่ยได้หมายมาแล้วจริงนะครับว่าให้ไป ให้การนะครับเป็นพยาน นะครับ โดยที่เราก็ ไม่รู้จริงๆว่าเราไปเกี่ยวพันได้ยังไงนะครับ เรื่องราวมันเป็นยังไง เพราะว่าในส่วนตัวผมเนี่ยไม่รู้จักกับคุณอภิรักษ์เลย นะครับ ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยทำธุรกรรมอะไรบางอย่าง หรือหลายอย่างหรือแชร์ลูกโซ่อะไรก็ตามผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรเลยนะครับ ผมไม่เคยเชื่อด้วยนะครับว่ามันจะได้เงิน แล้วก็ไม่เคยชวนไม่เคยเลยเลย นะครับ แต่โทรไปถามแล้วเนี่ยก็บังเอิญนะครับว่ามี การโอนเงินนะครับ ระหว่างบัญชีของคุณอภิรักษ์นะครับ แล้วก็บัญชีผมเข้ามามียอดเงิน ห้าหมื่น บาท เมื่อวันที่หนึ่งพฤษภาคมปี สองพันสิบแปด นะครับ มีหนึ่งยอดถ้วนนะครับ โอนเข้ามาเมื่อ ห้า ปีที่แล้ว นะครับ เป็น เป็นยอดเงิน ห้าหมื่น บาท ตอนแรกผมก็งงว่า คุณอภิรักษ์เขาจะมาโอนเงินอะไรให้ผมนะครับ ผมก็ เพราะเราไม่ได้รู้จักกันนะครับ เรา เราไม่ได้รู้จักกันนะครับ ก็ยังงงว่า เอ่อ เขา เขาโอนเงินให้เราทำไมนะครับ ปรากฏว่าวันที่หนึ่งพฤษภาคม สองพัน สิบแปด ใช่ไหมครับ อ่า นั่นแหละฮะ สองพันสิบแปด ผมก็ ลองไปย้อนเช็คดูใน Instagram นะครับ ของผมนะครับว่ามันมีอะไรเกิดขึ้นไหมเมื่อ ห้า ปีก่อน ซึ่งมันนานมากๆนะครับ มันนานมากแล้ว ตั้งแต่ยังไม่มีไทก้าเลย นะครับ กับเงินยอด ห้าหมื่น บาท ผมก็เข้าไปดูนะครับ รูด Instagram ไถลงไปเรื่อยเลยนะครับ ก็ไปเจอวันที่หนึ่งพฤษภาคมจริงๆนะครับ มีการโพสต์ภาพของผมนะครับ ผ่านทาง Instagram นะครับ เป็นภาพเพจ โชว์รูมรถ นะครับ เป็นโชว์รูมรถนะครับซึ่งตอนนั้นผมก็ทำรายการเกี่ยวกับรถอยู่แล้วนะครับ ใครอยากให้แชร์เพจ หรือว่าจ้างให้ผมไปโปรโมทโชว์รูมอะไรก็ตาม ผมก็ก็รับอยู่แล้ว เป็น เป็น เป็นจ็อบจ็อบไปนะครับ ก็บังเอิญว่ามีการโพสต์โปรโมทภาพโชว์รูมที่ชื่อว่า อาร์ เค เค นะครับ ในวันที่หนึ่งพฤษภาคมจริงๆนะครับ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยทำให้ผมจำได้เลยว่า อ๋อ มีลูกค้าหนึ่งท่านนะครับ direct message มาทาง Instagram เพื่อให้ผมเนี่ยช่วยโปรโมทนะครับเพจนะครับ เป็นภาพ เป็นภาพที่เขาแคปหน้าจอ ไอ จี มาเฉยๆ แล้วก็ให้ผมโพสต์ภาพเนี้ย ภาพ ภาพภาพ ไอ จี เขาอะที่มีแต่รถอะนะครับว่าเขาขายรถนะว่าง่ายๆนะครับก็ผมก็โพสต์ไปก็ได้ค่าจ้าง ห้าหมื่น บาทนะครับก็ เป็นอันว่าผมเพิ่งมารู้ว่า คนที่จ่ายเงิน ก็คือคนชื่ออภิรักษ์ มาโอนเงินให้ผมนะครับแต่วันนั้นผมไม่ทราบนะครับผม ผมไม่ทราบด้วยซ้ำนะครับว่าใครเป็นคนติดต่อผมมาเพราะว่าเขา ดี เอ็ม มาเพื่อจ้างงานให้ช่วยแชร์เพจและมีค่าจ้างให้ ห้าหมื่น บาทนะครับก็เป็นเรื่องราวประมาณนี้นะครับก็ที่อยากจะออกมาชี้แจงก่อนนะครับนะครับก็อยากให้แฟนคลับนะครับแล้วก็ มิตรสหายของผมนะครับก็สบายใจได้นะครับนะครับผมไม่ได้มีส่วนในการ รู้จักหรือไปชวนคนมาเล่นแชร์ลูกโซ่หรืออะไรก็ตามเนี่ยคือผมก็ไม่ไม่ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรนะครับก็คือเรื่องราวก็มีเงินอยู่หนึ่งยอดถ้วน ห้าหมื่น บาทเมื่อห้าปีที่แล้วกับการจ้างให้โปรโมทเพจ นะครับแค่นั้นเองครับ